สวัสดีค่ะจูดี้ศรีโคราชนะคะ วันนี้จูดี้พาลูกชายค่ะ มาฉีดวัคซีนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็บอกแล้วว่าต้องมายืนรอ วันนี้คนจะเยอะนิดนึง เราไปนั่งเก้าอี้รอโอมานี่ ฉีดวัคซีนกัน เดี๋ยวเรา
ไปลูก
จะลงไปชั้นจีกันนะคะ จุดนัดหมายคือชั้นจีนะคะ อุ้ย <laughs> เกือบขวา ค่ะ ผู้บ่าวนี่ ผู้บ่าวอินเดียยัง <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวจูดี้จะพาลูกไปชั้นจี เราจะไปชั้นจีกัน จะเวียนหัวนิดนึงนะคะ ไป
น่าจะออกไปข้างนอก
ต้องเดินไปข้างนอก
มันต้องเดินลงตรงนั้นใช่เหรอ
รถติดยาวเลย เราจะไปที่ชั้นจีจุดนัดพบ ชั้นจีอยู่ข้างล่าง แต่ว่าเขาจะให้เข้าไม่ได้ ก็จะต้องไป ชั้นล่างอย่างเดียวต้องหาทางลงไปข้างล่าง นี่คือคิวยาวเอ้ยไม่ใช่ ไม่มีที่จอดรถหรอก อาจจะเปิดอีกชั้นหนึ่งอะ
นั่นเราคันนี้มีเครื่องกันนะ
มีเขาต้องเห็นกันแน่ๆ ข้างหน้าสุดเลย อันนี้ส่งของ โอ๊ย โดนเล็บ โอ้โห
เข้ามา เรื่องเลย รู้เรื่องเลยเราก็เดิน เข้าไปเลย
นี่นะคะ นักเรียนของราชสีมาค่ะ วันนี้มีนัดหมายนะคะ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ เข็มที่1จุดนัดพบที่ชั้น G ที่จะถ่ายให้ดู โอ้ ผู้ใดวะนี่ <laughs> จุดนัดพบของเด็กวัยรุ่น ลูกๆท่านไหนที่ยังไม่ตื่นให้ตื่นได้แล้วนะคะลูก เข้ามาถึงกันหมดแล้วนะลูก <laughs> โฟไปยืนต่อคิว โฟแล้ว โฟต่อคิวให้เร็วที่สุด ไปเร็วๆ ไอ้นี่มัวแต่ชักช้าอยู่ โฟเร็วๆ ใครไปคิวก่อนได้ฉีดก่อน คอยดูความลีลาของโฟกัส จะได้คิวที่โหลแล้วเนี่ย ลูกๆเริ่มต่อคิวกันแล้วนะคะ โอเค เราต้องรีบหน่อย มาบรรจบกันแล้ว
ใครฉีดเข็มที่สองไม่ต้องรับบัตรคิวสีฟ้านะคะใครฉีดเข็มที่สองนะครับ ไม่ต้องรับบัตรคิวสีฟ้านะครับ เดินเข้ามารับบัตรคิวสีขาวด้านในนะครับ เดินเป็นแถวเรียงเข้ามานะครับเดินเป็นแถวเรียงเข้ามา
ให้กัสถือให้ โอเค เราจะรับจุดบัตรคิวจุดนี้นะคะ บัตรคิวพร้อมยัง จูนนะ รับเลย โฟรับหรอก ชนกัน ไอเราก็จ้องแต่บัตรคิวเนาะ Social Distancing โอ้ ทีนี้โฟก็ ยื่นของโฟเอง ไหนบัตรคิวให้แม่ดูหน่อย คิวที่เท่าใด336 336โอ้วันนี้นักเรียนเยอะ ของราชสีมาเยอะ เยอะแล้ว สุรานารีพรุ่งนี้จะเยอะกว่าเห็นโฟกัสบอกว่าเยอะมาก
น้องๆนักศึกษานะครับจะเป็นบัตรคิวสีฟ้านะครับบัตรคิวสีฟ้านะครับคนที่ฉีดเข็มที่2นะครับไปรับบัตรคิวสีขาวนะครับเอาคิวจะได้ลูกจ้า
ไหนแม่ขอดูหน่อย
คิวสีขาวแม่เอานะใครฉีดเข็มที่2นะครับ
นี่คือถ้าท่านไหนที่มานะคะ จะต้องได้บัตรคิวนี้โดยนักเรียนเท่านั้นที่จะรับได้นะคะ
บัตรคิวสีฟ้าของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ
ผู้ปกครองรับไม่ได้
ของลูกนะที่ฉีดเข็มที่ 2 นะครับจะเป็นสีขาวนะ
ต้องเป็นนักเรียนรับเองค่ะ
จะเป็นบัตรคิวสีขาวนะครับ
336
หนึ่งคนหนึ่งใบนะครับ
300 กว่า
เดี๋ยวระวังเด้อผู้ใหญ่นะ บัตรคิวสีขาวของคุณผู้ใหญ่นะครับ
จุดนี้ก็คือจะเตรียมเอกสาร
บัตรคิวสีฟ้าจะเป็นของน้องๆนักศึกษานะจ๊ะ
แจกเอกสารเด็ก
น้องๆนักเรียนนักศึกษานะ บัตรคิวสีขาวไปรับกับเสื้อสีขาวได้เลยจ้า
เกิดอะไรขึ้น
เลย
ฮะ ตาย
ห้ามเขียนไม่ใช่เหรอ ที่เลขถึง200ถ้วนเนี่ย
นึกว่าไอพี่หนิงแม่
เข้าไป
ได้แล้วทีนี้ไปรอฉีด เข้าห้องน้ำก่อน นี่เข้าห้องน้ำอยู่ด้านนี้ แม่รออยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ เออ ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ นี่คุณ โอเคกัดมาแล้ว แล้วก็ไปแล้ว คิวยาว แม่เดินมั่นใจแค่หนอ กัดเดินไปเลย นี่ไงห้องน้ำ เออแม่ก็ลืมนึกไปว่ามีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆแค่ตรงนี้ ค่ะ เดินตามตูดโฟกัส เข้ามา อะไรนะ นี่คือกลุ่มนักเรียนนะคะ ที่จะฉีด วัคซีนย่านบ่ โอ้นึกว่าฉีดแล้ว พรุ่งนี้ต้องมาแต่เช้านะคะ ถ้าใครจะมาฉีดวัคซีนนะคะ
เออ ส่งบัตรประชาชนมา
ติดกันไม่ได้โทรจนโทรตั้งแต่
เจ็บหรือเปล่าไปนั่งเลยลูก
นั่งไหนมานั่งเลย ไม่เห็นปวดเลย
เนอะเก่งมาก หาที่นั่งเลยเหรอ สวัสดีครับลูก นี่ไงตรงนี้ก็ได้
แล้วไม่นั่งไหน
เอ้าแม่ไม่ใช่คนมารับบริการ
อ่า
เป็นไงเจ็บไหม ขอสัมภาษณ์หน่อยหลังฉีดยารู้สึก
ไปสัมภาษณ์ที่บ้าน
มือเบาไหม
เนื้ออายเขา
ฮะ
อายเขา
เอา real time ไง
นี่ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไปเลย
เนอะ
เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยเนี่ย
ไม่เจ็บ
นี่นักรบ ด่านหน้า คนต่อไป จู เปิดใหม่เปิดใหม่ เปิดใหม่เฮ้ยนี่เห็นไหมคะนี่คือฉีดแล้ว แล้วก็นี่ก็คือ นัดอีกทีหนึ่งตอน 10.58 โอเคค่ะรอเวลานะคะ นาฬิกา 10.58
ไม่เฉย
<laughs> ลืมหรือเปล่า นั่งลืม
มัน นั่งเลยเด้อ
แม่ไม่รู้ว่ากัสอะฉีดโต๊ะไหนแม่จะไปถ่ายตอนกัสฉีดให้ แต่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เห็นต้อง
ก็สำนั่นแหละนะกันนะ
แค่ฉีดเอง
สำนั่นแหละไกลหัวใจตั้งเยอะ
มันก็คือ ฉีด ยาบ้าพิษสุนัขบ้านั่นแหละ
อืม
ไม่เป็นอะไรดอก
ได้แล้วเราได้นมไปคนละแก้วนะคะฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใครจะเลวมันก็เรื่องของเขา
สวัสดีค่ะจูดี้ศรีโคราชค่ะ จูดี้กลับจากฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาถึงรถกันแล้วค่ะ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวจูดี้จะมาถามนะคะว่าโฟกัสรู้สึกยังไงนะคะ เราได้นมมาคนละแก้วเนาะนมล้วนๆนะคะ จะถามโฟกัสว่าหลังจากที่โฟกัสฉีดวัคซีนแล้วโฟกัสรู้สึกยังไงบ้างครับ เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
จริงๆอ่ะเนี่ย มือเบา
ใช่ พยาบาลมือเบา
ใช่ครับสิ
ครับ
โอ้โหครับหาย มือเบามากเลยนะคะ แต่ว่าหลังจากฉีดไปต่อไปเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะ
อืม
จะไข้ไหมฮะ
อืม
ขึ้นนะขั้นตัวไหม
อืม
รอดูต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป บ๊ายบาย สร้างภูมิต้านทานเข็มที่1แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิด โฟกัส โอ้ยขออภัย พังเลยอ่ะ พังตกจากตรงนี้เลย คือเรามาดูต่อไปนะคะว่า จริงๆแล้ว ไฟเซอร์เนาะเข็มที่1ต้องห่างกัน ประมาณกี่ปีนะโฟ
ไม่รู้
เราต้องรอดูรัฐบาลต่อไปอีกค่ะ ว่าจะฉีดกระตุ้นได้อีกเมื่อไหร่นะคะ เราลุ้นต่อไปนะคะ ว่าจะได้ฉีดอีกเมื่อไหร่ค่ะ บ๊ายบาย เข็มที่1คงอีกยาวไกลค่ะ บ๊ายบายค่ะ